สวัสดีครับ พบกับอาจารย์นะครับในเทคนิคการแปลภาษาอังกฤษ อี พี ที่ หกสิบ นะครับ วันนี้จะเป็น อี พี ที่ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วก็คือข้อสอบภาษาอังกฤษในการสอบผู้พิพากษาสนามใหญ่ปี หกสิบสาม นะครับ ซึ่งเป็นข้อสอบเกี่ยวกับโรคระบาดมาจากบทความขององค์การอนามัยโลกเลยทีเดียว ข้อสอบเต็มๆเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นแล้วอย่าตกใจ เพราะบอกเลยว่าถ้าไม่แปล ห้า คะแนน สิบ คะแนนก็เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ แต่ถ้าแปลได้ใจความบางคนนะครับ ลูกศิษย์บางคนก็บอกหนูได้ สอง สาม คะแนน สี่ คะแนน สอบเป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการแล้วแล้วมหาอาจารย์ก็เยอะแยะเลย อยากให้กำลังใจนะครับ สู้ต่อไป ใน อี พี นี้อาจารย์จะมาแปลส่วนที่เหลือให้เป็นภาษาไทยนะครับ เริ่มจาก paragraph ที่ สอง เริ่มที่ since nineteen fifty นะครับ แบ่งเป็น สอง ประโยคก่อน เทคนิคอาจารย์ก็คือต้องจับให้ได้ว่าประโยคแรกคืออะไร ดูที่ full stop ครับ ประโยคหลักภาษาอังกฤษมันจะจบที่ full stop ไม่เหมือนภาษาไทย เพราะฉะนั้นเมื่อมี full stop ก็ต้องมีประธานอย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วกริยากับส่วนขยาย ประโยคนี้ลองอ่านพร้อมกับอาจารย์นะครับ Since nineteen fifty, the International Health Regulations have been the responsibility of the World Health Organization. เหมือนกันเลยครับ ทั้งข้อเนี่ยจะเป็น present perfect subject คืออะไรครับ หนึ่ง สอง สาม ถูกต้องแล้ว International Health Regulations เพราะ หนึ่ง มันอยู่หน้าสุด สอง มันตามด้วย have been ก็คืออะไรครับ ซึ่งได้กำหนดมาไว้ตั้งแต่อดีตปัจจุบันให้มีความรับผิดชอบ responsibility นั่นเอง ใช่ไหมครับ responsible รับผิดชอบเป็น adjective เปลี่ยนเป็น noun ก็เป็น responsibility ของ World Health Organization ก็คือองค์การอนามัยโลก คำนี้ต้องแปลให้ได้ตรงตัวนะครับ มาดูส่วนที่ สอง กันบ้าง They are the only binding international agreement on public health whereby all W H O member states has agreed to notify cases of certain infectious diseases and to abide by the limits of the allowed country measure laid out in the regulations. พออ่านหมดแล้วปุ๊บ คราวนี้ค่อยมาลองแปล They พวกเขา แต่ลองดูสิ จะใช่พวกเขาจริงหรือเปล่า Only แปลว่าอย่างเดียว binding ผูกพัน international agreement ความตกลงระหว่างประเทศ public health สาธารณสุข member state ประเทศสมาชิก agree ตกลง notify แจ้งให้ทราบ cases กรณีที่เกิดคดีก็ได้ certain แน่นอน infectious diseases โรคระบาดที่มันสามารถแพร่เชื้อโรคได้ abide ตกลงที่จะ limit ข้อกำหนด allow อนุญาต laid out กำหนดไว้ regulation กฎระเบียบ เห็นไหม ได้กี่คำเขียนไปก่อนครับ แล้วค่อยมาเรียงประโยคกับการแปล ประโยคนี้ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่มาอธิบายประกอบกัน จะเห็นได้ว่ามันมี สอง ประโยคซ้อนอยู่ใน full stop นี้เพราะอะไร They are เป็นประโยคแรกใช่ไหมครับ แล้วก็ ดับเบิลยู เอช โอ member state have agreed เป็นประโยค สอง เพราะมีประธานกับมีกริยามาอยู่ติดกันนั่นเอง They คำนี้อย่าไปแปลว่าพวกเขานะครับ อย่างนี้อาจารย์ก็ให้คะแนนแย่ มันเป็นสรรพนามซึ่งกล่าวแทนคำที่พูดก่อนหน้านี้คำที่พูดก่อนหน้านี้คืออะไรครับ คือ health regulation แปลว่า they คำนี้ไม่ได้พวกเขา แต่บอกว่า health regulation ก็คือกฎเกี่ยวกับสุขภาพอนามัยที่กล่าวมาแล้ว are the only binding international agreement เป็นข้อตกลงระหว่างประเทศด้านสาธารณสุขเพียงข้อตกลงเดียว เห็นไหมครับ noun จริงๆ มันคือ agreement แล้วมี international ขยาย มี binding ขยาย มี only ขยาย มันเลยต้องแปลจากหลังไปหน้าครับ เป็นความตกลงอะไร ความตกลงระหว่างประเทศ ด้านอะไร ด้านสาธารณสุข ที่เป็นยังไง ที่ผูกพัน แล้วเป็นยังไง เพียงแค่ข้อตกลงเดียว อ่า แล้วก็บอกว่า all ดับเบิลยู เอช โอ member state โดยประเทศสมาชิกทั้งมวลขององค์การอนามัยโลกได้ตกลง have agreed แปลว่าตกลงแต่อดีต และยังมีผลปัจจุบัน to notify cases ที่จะต้องแจ้งให้องค์การอนามัยโลกทราบทันทีเมื่อมี certain infectious disease เมื่อมีโรคติดต่อเกิดขึ้นเหมือนกับโควิดนั่นเอง เห็นไหมครับ พอเกิดขึ้นที่อู่ฮั่นรัฐบาลจีนก็ต้องแจ้งองค์การอนามัยโลก สมมติเกิดขึ้นที่ประเทศในอเมริกาใต้ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนหรือรู้จักแล้วก็ต้องมีหน้าที่แจ้งองค์การโลก ใครจะไปบังคับประเทศเหล่านั้นล่ะครับ ก็คือความตกลงระหว่างประเทศอันนี้นี่เองครับ เห็นไหมครับ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ มันยังมีรายละเอียดที่บอกว่า and to abide by the limit และยังต้องตกลงที่จะผูกพันภายใต้ข้อจำกัดนะครับ ไม่สามารถที่จะประกาศไปแจ้งเขาละจะทำอะไรเองก็ได้ จะไปใช้วิธีการห้ามนำสินค้าประเทศนี้เข้า ห้ามคนประเทศนี้เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยไม่มีเหตุอย่างนี้ไม่ได้ จะต้องมีเหตุอันสมควรซึ่งได้จำกัด เช่น อนุญาตให้เข้าจะต้องมีวัคซีนหรือปิดกั้นพรมแดนหรืออะไรบางอย่าง ซึ่งเหมาะสมก็คือคำว่า proportionate นั่นเองนะครับ ของอะไรครับ allow country measures laid down in the regulation ซึ่งอนุญาตให้ใช้มาตรการโต้ตอบ counter measure ก็คือมาตรการโต้ตอบนะครับ ซึ่ง laid out แล้วเป็นศัพท์กฎหมายจดและจำไว้เลยครับ เจอทุกที่นะครับแปลว่ากำหนดเอาไว้ อีกคำหนึ่งที่ใกล้กันคือ stipulate นะครับ เหมือนกันเลย in the regulation ในกฎระเบียบอันนี้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอ่านใจความทั้งหมดแล้ว ถ้าเราอ่านแล้วแปลเนี่ย ต่อให้เราแปลได้สัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เรามีคำศัพท์แล้วลองเรียงใจความดู จะทำให้เราเห็นภาพของมันทั้งหมดได้ จริง ๆ อาจารย์อยากจะบอกว่าแปลจากอังกฤษมาไทยเนี่ยค่อนข้างง่ายกว่าเยอะ เพราะหนึ่งเรารู้คำศัพท์ใช่ไหมครับ แล้ว สอง เราสามารถที่จะแยกประโยคให้สั้นลง แล้วก็ดูส่วนขยาย อย่างน้อยเนี่ยเราสามารถเดาเรื่องได้อีกว่ามันน่าจะแปลว่าอะไร แต่แปลจากไทยเป็นอังกฤษเนี่ยอันเนี้ยท้าทายกว่า แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจารย์จะมาสอนเทคนิคการแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ โดยยกตัวอย่างจากข้อสอบผู้พิพากษาปี หกสาม นี่แหละครับ ข้อ สอง นะครับ ให้พวกเราได้ฝึกฝนพัฒนากันนะครับ ข้อสอบมีอยู่ในหนังสืออาจารย์นะครับ มีคำแปลมีคำศัพท์ด้วย ถ้าอ่านทบทวนก็ไปเปิดที่หนังสือได้ คนที่ไม่มีหนังสืออาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาสไลด์อันนี้แนบไว้ในลิงก์นะครับ แล้วก็มาดูได้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วมาเรียนเทคนิคการแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษครับ สวัสดีครับ